ょっと大変な戦術ですよね。
スタミナも
られるでしょうか。このボールはカットされます。ドログバ。のボールはウィロ。
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาดู Big Time ในแพ็คล่าสุดนะครับ Virgil van Dijk ครับ กับร่างที่มาที่ไปวันที่ 27 เมษายนปี 2025 ที่ผ่านมานี้เองนะครับ ผมลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์พบกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมแมตช์นี้สำคัญยังไงถึงเป็น Big Time ได้นะครับ เพราะการชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ถึง 5 ประตูต่อ 1 ที่แอนฟิลด์ในนัดนี้ นอกจากการประกาศศักดาทิ้งท้ายแล้วเนี่ยก็ยังเป็นชัยชนะที่ทำให้ลิเวอร์พูลมีแต้มห่างอาร์เซนอลและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการในฤดูกาลนี้อย่างยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับสถิติส่วนตัวของฟานไดในแมตช์นี้นะครับสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมเนี่ยจ่ายบอลสำเร็จ 74 ครั้งสัมผัสบอล 89 ครั้งนะครับบางคนอาจจะมีการ์ด Showtime การ์ดเก่าอยู่ก็ลองเปลี่ยนหน่อยเด้ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะซาร่าเพิ่งมีการ์ด Big Time ไปไม่ใช่เหรอนี่พี่โคทำ Big Time ให้ฟานไดอีกลิเวอร์พูลมีการ์ด Big Time ต่อเนื่องแบบนี้ใช่เหรอก็ทีมได้แชมป์มาเนาะสมัยก่อนเนี่ยคือเล่นเก่งก็ไม่มีการ์ดพิเศษให้บางคนก็บ่นนะตอนนี้มีบ่นอีกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยมีการ์ดบ่อยนะก็ดีแล้วฮะมีการ์ดเก่งเราจะได้เล่นกันนะสูง 193 อายุปัจจุบัน 33 ปีแล้วเนี่ยฟานไดเป็นเซนเตอร์แบ็กสไตล์บิวอัพนะครับผมตำแหน่งหลักแน่นอนฮะยืนได้เซนเตอร์แบ็กตำแหน่งเดียวนะครับผม booster เม็ดแรกเป็นสายขโมยฮะ stealing นะครับผมแล้วก็สกิลพิเศษนะครับผมเป็นสกิล long reach tackle นะครับผมเป็นสกิลพิเศษที่ทำให้ว่ากันว่าเป็นสกิลขายาวนะแต่คำอธิบายก็ต้องอธิบายขยายความไอ้คำว่าขายาวเพิ่มเติมนิดนึงนะแต่อธิบายไปหลายรอบไปแล้วนะครับ Big Time ของฟานไดร่างนี้นะครับผมถึงแม้ว่าค่าพลัง Overall จะน้อยกว่า Showtime จูดเบลลิงแฮมนะครับเบลลิงแฮมผมรีวิวไปแล้วนะครับในช่องบอมสกี้รีวิวนะครับเผื่อท่านใดยังไม่ได้ไปรับชมหรือยังไม่ได้ติดตามก็ฝากไปกดติดตามช่องบอมสกี้รีวิวด้วยนะครับผมตามชื่อตามภาพนี้เลยนะครับส่วนฟานไดร่างนี้นะครับค่าพลังสูงสุด Overall ถ้าใส่ booster ตรงตามล็อกนะครับก็จะอยู่ที่ 105 บาทไปแล้วโอ้โหไม่ได้พูดคำนี้นานเลยนะ 105 แบบ auto นะครับผมแบบใช้ booster ตรงตามที่กำหนดนะ booster ที่จะไป 105 ได้นะครับผมก็อาจจะมี booster เกมรับเนาะ defending นะครับผม dueling นะครับผมหรือ shutdown นะครับแต่ถ้าเกิดใครใช้แบบ select booster แนะนำเป็น booster shutdown นะครับ booster นี้ก็จะเพิ่มความเร็วไปด้วยนะครับผมซึ่งฟานไดร่างนี้ถ้าเกิดคุณจะดันความเร็วเพิ่มขึ้นเป็น 90 สีฟ้าเนี่ยอาจจะต้องพึ่ง booster shutdown ไปด้วยนะครับก็ถ้าใช้แบบเลือกนะฮะก็แนะนำเป็น shutdown ไปเลยถ้า auto Booster Shutdown แล้วโค้ชอินซากินะครับก็จะเป็น 105 ไปก่อนนะครับผมให้ดูค่าพลังข้างในแบบ auto นะครับมงเนี่ย 83 นะครับ เกมรับ 4 อย่างค่อนข้างสวยนะ 199 99 99 เดี๋ยวมีวิธีที่ทำให้ค่าเกมรับ 4 อย่างตรงนี้ 100 100 100 100 100 100 เลยหมดเลยนะฮะ4อย่างหมดเลยได้เลยเหมือนกันนะครับผมหรือว่าอีกวิธีนึงก็คือจะเพิ่ม speed นะครับผมเป็น 90 เพราะตอนนี้ถ้าเกิด auto เนี่ย speed จะอยู่ที่ 85 ถึงแม้ว่าจะเป็นโค้ชอินซากิหรือ Booster Shutdown ด้วยนะครับ jump 91 นะสูง 190 บวกและ jump 91 ด้วยนะครับ แล้วจุดเด่นของฟานไดค์อีกหนึ่งเรื่องคือความแข็งฮะ แข็งปึ๊กปึ๊กเลยครับ ปึ๊กปึ๊กแน่นปึ๊กปึ๊ก 96 นะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะสำหรับเซนเตอร์ตัวใหญ่แล้วแข็งขนาดนี้นะครับ อ่ะแต่ว่าจะอัพแบบนี้หรือเปล่าจะเล่นแบบนี้หรือเปล่ายังไงดีเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตลองเล่น auto ให้ดูก่อนนะ เพราะว่า auto เนี่ยมันจะเป็นการอัพที่ standard เนาะมาตรฐานไป 105 นะครับ ถ้าเกิด ถามผมนะ ถ้าจะให้ค่าพลังข้างในสวยอาจจะต้องยอมรับที่ 104 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอลองเล่น auto ก่อนนะ ว่าเหมาะสมหรือเปล่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นไปปรับไปแล้วกันนะครับดูคลิปให้จบนะครับ เดี๋ยวช่วงกลางคลิปผมก็จะลองอัพอีกแบบหนึ่งนะที่ให้ข้างในสวยนะครับ สกิลที่ติดตัวมาค่อนข้างสวยมากนะครับ มีสกิลเกมรับครบครันเลยนะครับผมพร้อมสกิลพิเศษ Long Reach Tackle นะครับผมแถมมีสกิล support อย่างกัปตันซี่และ Fighting Spirit ติดมาด้วยนะครับถ้าเน้นเกมรับอย่างเดียวคุณอาจจะไม่ต้องใส่สกิลเพิ่มอะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าจะเน้นแล้วไหนๆเป็น Big Time ทั้งทีเนี่ยใส่สกิลเพิ่มก็ Sole Control ใส่เข้าไป Build Up แต่ไม่มี Passing Skill นะครับก็ใส่เข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็น Through Passing
スペースへ。
いいボール入 りますよ。
Weighted Pass นะครับ One Touch Pass นะครับผมก็ใส่ไว้ได้นะครับเนื่องจากว่าผมเพิ่งจะรีวิวเคลัดปีเก้ร่าง
ヤマルからハーランド。主審ファールを取りました。
Epic Center Back ไปนะครับผมเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยพอลองมาเล่นฟานไดผมก็จะโฟกัสพิเศษในเรื่องของ
ハーランド。
speed นะครับผมเพราะว่าเป็นเรื่องที่
ここで一人で持っていく。
ね、
เราควรจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของความเร็วของเซนเตอร์แบ็กนิดนึงนะครับ
チームには欠かせない存在だと思いますけどね。はい。どうやって彼のシュートを
ค่าพลังเกมรับค่อนข้างสวยมากนะครับผมฟานไดนะแต่ว่า
この辺りのチームの話し合いも注目すると面白いですね。
เนื่องจากสไตล์เป็นบิวอัพเนาะมันอาจจะไม่ได้เป็นสไตล์ที่เข้าบอลดุดันโฉงฉาง
さあエンバペ。
หรือเข้าบอลรวดเร็วเหมือนกับพวก
さあ受けるか。
Destroyer นะครับอันนี้คือสิ่งสังเกตแรกเลยที่ผมเห็นนะครับบิวอัพเนี่ยจะค่อนข้างยืนนิ่งนะครับแล้วก็พอจะเข้าบอลเนี่ยเราต้อง pressure หน่อยนะครับผมแล้วก็การไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยอาจจะไม่ได้รวดเร็วเท่า
ここからのゲームプランですね。もう1点いくのか、何もしないのか、悩む時間帯でもありますよね。
Destroyer ถึงแม้ว่า stat เรื่องของความดุดันเรื่องของ tackle เข้าปะทะบอลอะไรจะสูงก็ตามนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับมันก็จะกลายเป็นข้อดีไปสำหรับคนที่ชอบเซนเตอร์แบ็ก
ね、1点差ですし、相手は前がかりで来ると思うので、空いたスペースを。
はい、足元のテクニック、絶品ですよね。
ที่ยืนนิ่งๆนะครับผมไม่ค่อยเข้าพรวดพลาดเท่าไหร่นะครับถ้าเราคุมกองหลังดีๆคุม
サイドからは中央からは相手を華麗に抜いていく姿、印象流れません。
AI ดีๆคุมจังหวะดีๆนะครับผม เข้าเมื่อพร้อมเท่านั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างเล่นง่ายนะครับผมและสกิลขายาว
絶好の位置で受ける。
<laughs> เรียกว่าสกิล
ここは笛が鳴 りました。
Long Reach Tackle เนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์นะครับผมในจังหวะที่ยืนห่างๆกับฝั่งตรงข้ามนะครับบางที
リバプールとしては早めに仕掛けていきたいですよね。ここまで
ยืนเฉยๆก็บล็อกได้นะครับผมโดยเฉพาะการใช้ร่วมกับ
シュート、さあこぼれた。
Match Up หรือว่า Pressure ในบางจังหวะนะครับ
ね、
はい。
守備の数的不利なリスクを背負ってでも
นั่นคือจุดเด่นครับคือเรื่องของ
点を取りたいですよね。
ความนิ่งครับความนิ่งในการยืนตำแหน่งแล้วก็ประคับประคองจังหวะเกมรับนะครับไม่ให้หลังลอยง่ายๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับสไตล์ของโค้ชเองนะครับผม
ねえ、カウンターに対するレスポンスは早いですよね。早い。エルナですけれども、なかなか得点には至らず、均衡した試合展開です。
การปรับระดับการยืนสูงหรือต่ำของนักเตะเราด้วยของ
ボールは
formation เราด้วยนะครับผมและก็รวมถึงการคุมการ
ルイス・
การเข้า pressure ด้วยบางคนเนี่ย
引っ張る相手カウンターを阻止しましたよね。
เล่นกองหลังนิ่งๆไปนะไปกดแช่กด pressure อะไรเงี้ยมันก็
ピンチのシーンでしたけどね、
ล่วงได้นะครับผมแต่บางคนเนี่ยใช้
ノーファールで止められたのは大きいですよね。
นักเตะที่มีค่าพลังเกมรับไม่เยอะนะครับผมแต่อาศัยจังหวะเข้าใจทิศทางการจ่ายบอลของฝั่งตรงข้ามแล้วไปยืนรอดักบอลเนี่ยก็คุมก็สามารถที่จะไปดักบอลได้บ่อยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็บวกลบคูณหาร
さあ、ファーストハーフ見ていきましょう。
อันกันเอาระหว่างความเก่งของนักเตะกับฝีมือคนเล่นนะแต่สุดท้ายครับผมนักเตะที่ดีนะฮะมันก็ทำให้คนเล่นเนี่ยได้เปรียบนะครับ
サイドを紹介です。左から右にリバプール。画面右側がインターセプトを狙う。
<laughs> ลองมองในมุมของความสามารถหรือฝีมือเท่าๆกันนะครับผม
スペースを狙う。ビエラからルイス・スアレス。
การยืนตำแหน่งแบบนี้เนี่ยบางคนอาจจะมองข้ามไปนะครับจริงๆก็ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะครับผม
吉田さん使ってからのパスも非常に正確ですよね。
บางครั้งเนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาเล่นแทงทะลุช่องมานะครับหรือทำชิ่งมาเนี่ย
ケアですね。
はい、それを非常に高いレベルでこなしますからね。
ฟานไดอาจจะไม่ได้เข้าไปสกัดแบบ แหมรวดเร็วทันใจหรือว่าเข้าไปดุดันเข้าไป
彼の代わりになる選手は。
裏のスペースを狙う。
กระแทก กองหน้าหรือปีกฝั่งตรงข้ามกระเด็นอะไรพวกนี้นะฮะ
ディフェンス、これを読んでいた。
อาจจะไม่ค่อยมีจังหวะแบบนั้นแต่ว่าการยืนของเขาอะครับผมมักจะดักบอลได้บ่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยหลุดไม่ค่อยเหวอนะฮะจะยืนคุมจังหวะค่อนข้างดีและยืนคุมตัวประกบได้ค่อนข้างดีอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราไปตั้งพวก
奪い返します。浮き球を使う。どうだこのシュート。
marking อะไรด้วยหรือเปล่านะครับผมยิ่งไปตั้ง
きた、追加点。
marking เนี่ยก็จะได้เปรียบนะครับเพราะว่าเขามีรูปร่างค่อนข้างใหญ่แต่จังหวะนี้พลาดได้ไงไม่รู้ว่าหันหลังให้บอลนะ
追加点決めます。これで2点差。を引っ張る活躍を見せられるでしょうか。
มันก็มีบ้างครับผมจังหวะการ สกัดลูกกลางอากาศจริงๆต้องเป็นจุดเด่นของฟานไดนะครับเพียงแต่ว่าพอเล่นๆไปเนี่ยฝั่งตรงข้ามอาจจะไม่ได้เล่นเปิดโหม่งเท่าไหร่นักนะครับผมก็อาจจะไม่ค่อย
このボール奪いに行きます。つながります。インターセプト。ベイ
มีจังหวะให้เห็นว่ามีสกัดลูกกลางอากาศหรือจังหวะการวางการงัดจากกลางสนามนะครับผมโดยใช้พวกตัววางบอลแม่นๆเนี่ย
スルーパス。スペースへ。
トップで収まればね、シュートまでいけた
ก็มีให้เห็นบ้างนะครับผมแต่ก็ไม่ได้บ่อยส่วนใหญ่ที่สกัดได้ก็เป็นจังหวะ
でしたけどね。
マテウスからベイル。
การสกัดภาคพื้นดินแล้วก็ยืนตำแหน่งได้ค่อนข้างดีนะครับยืนได้ดีโอ้โหขายาวเนี่ย
リベリ。ベイルが受ける。さあ、
<laughs> อันนี้คือขายาวนะสกัดได้ยาวๆอ่ะการอัพแบบ105นะครับผมก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าหากใครไม่ซีเรียส overall ข้างนอกนะครับมันจะมีอีก2แบบที่อัพ104นะครับแล้วค่าพลังข้างในสวยๆเอาแบบแรกก่อนแล้วกันนะครับผมจะลด Dexterity ออกให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ Aerial Strength เหลือ7นะครับ Lower Resistance 5นะครับอันนี้เนี่ยจะทำให้เรื่องของ speed น้อยลงไปหน่อยนะครับผม5 75 แต่สิ่งที่ได้มาก็คือเรื่องของความแน่นเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมเกมรับ100 100 100 100อะเด้100 100 100 100 100 สี่อย่างอะสีสวยอะ อันนี้104นะครับถ้าเกิดอยากได้ค่าพลังข้างในสวยๆแบบ104นะจัมก็ยังคงที่90นะครับผมเพียงแต่ว่าไอ้ speed นะ <laughs> speed มันก็จะ น้อยลงไปนิดนึงนะครับอ่ะอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครอยากจะเพิ่ม speed เป็น90อันนี้นะผมเล่นไม่เป็นเลยกองหลังที่ความเร็วช้าเหมือนเต่าอะไรที่ผมไม่ชอบเลยนะถ้าจะเพิ่ม speed นะครับก็คือเราอาจจะต้องไปลด defending ครับdefending เนี่ยต้องลดลงเหลือสักประมาณ13เลยนะครับผมแล้วก็ใส่ lower body strength 8 aerial strength 8นะครับอ่ะก็จะเป็น 8 8 13 นะครับยังอยู่ที่104อยู่เหมือนเดิมนะครับผมแต่สิ่งที่เราได้มาก็คือว่าเราได้ speed เพิ่มขึ้นเป็น 90 นะครับผมในขณะที่ defending นะครับ4อย่างนะฮะก็จะเป็น 99 98 98 นะครับspeed เราเพิ่มเป็น 90 อันนี้ต้องใช้โค้ชอินสกี้แล้วก็ booster shutdown ด้วยนะครับผมขณะที่ความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็พลังกระโดดก็ยังคงประมาณเดิมนะครับถ้าให้เลือกลอง 2 แบบนี้ผมจะลองแบบหลังก็คือ speed 90 นะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมจังหวะการวิ่งไล่
このボールはカットされます。ドログバ。
ฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วในเรื่องของเกมรับมันจะหลวมลงหรือเปล่าหรือยังไงนะครับเพราะเราไปลด defending นะครับ
リバプールは前半なんとかしのぎました。
攻守の切り替えが遅れてしまうと、
ให้ดูเรื่องของ พลังกระโดดนิดนึงนะครับผมเรื่องของแต้มที่เราตั้งไป
カウンター得意なので
มงทำประตูจากลูกเตะมุมเนาะ Player to Join Attack นะครับมีค่าอยู่ที่ 90 อันนี้ก็อัพแบบสุดท้ายนะที่ speed 90 นะครับก็จะอยู่ที่ 90 แบบนี้นะครับก็ค่อนข้างสูงนะ 90 นี้ปัจจุบันนี้ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับสามารถตั้งให้ฟานไดเนี่ยขึ้นไปลุ้นทำประตูจากลูกเตะมุมได้มี skill Aerial Superiority ได้ด้วยแต่ว่าอย่าให้เขายิงไกลนะครับ <laughs> อย่าให้เขายิงไกลนะ แค่แบบขึ้นไปขู่ฝั่งตรงข้ามได้นะเวลาเราได้เตะมุมนะครับผมหรือคุณจะไปใส่พวก skill super sub มา <laughs> ลงไว้ตู้สำรองไม่ต้องลงทุนขนาดนั้นนะครับผม การอัพแบบนี้นะครับเพิ่ม speed ขึ้นมานะครับผมก็เห็นความต่างชัดเจนหรือไม่นะครับค่อนข้างเห็นพอสมควรเลยนะครับผมแต่ว่ารู้สึกความแน่นมันจะลดลงไปว่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะแล้วดูช็อตนี้ครับผมโขกเต็มคานเลย จะเข้านี่คือสะใจเลยนะ แต่ต้องระวังหลุดด้วยนะครับผมตั้งเซนเตอร์ขึ้นไปหม่งแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าบอลไม่ตายนี่วิ่งตามไม่ทันนะครับเรื่องของความเร็วแน่นอนครับมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมเพียงแต่ว่ารู้สึกความแน่นมันจะลดน้อยลงไปนะครับถามว่าอัพแบบไหนดีสุดนะครับจริงๆมันก็ต่างกันไม่เยอะนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเอาเรื่องของความรู้สึกเนี่ยผมรู้สึกว่าจะชอบ105มากกว่าว่ะ <laughs> รู้ป่ะเพราะอะไรเพราะว่าข้างนอกสวยครับข้างในคนอื่นมองไม่เห็น <laughs> อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะถ้าจะชอบแบบ speed ก็คงต้องเลือกไม่ได้ที่ต้องอัพเป็น speed 90 เนาะก็เป็น 2 ทางเลือกแล้วกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับขอบคุณคุณยุทธด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
中 村へ。
I strive just to say I'm alright.
シュート。さあこぼれた。もう一度。
And for the first time in a long time, I'm alright.
ここは守備の対応。
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
遠藤。
Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay.